สวัสดีค่ะ มานึ่งข้าวเร็วๆ นี่นะ ฟืนก็ไม่ได้อีกแล้ว ควัดออกซะก่อนเด้อ ขี้อันนี้นะนี่ แล้วก็อันนั้น เอาถ่านเสียบ่ เตาอันนั้น แล้วก็เอาถ่านเสีย เอาไม้แหย่เสียพร้อม ก็จะมานึ่งข้าวกันนะคะ มานึ่งข้าวก่อน ก็ตั้งหวดข้าวแล้วนะคะ นี่ ดังถ่านเนาะ ก็ภูเขานะคะ ไอ้เรืองนะคะนี่ ไอ้ดาวเรือง ไอ้เรืองกับกุหลาบนะคะ หยอกล้อกันนะคะ เห็นไหมคะนั่น เรือง เรือง ก็ใส่ปลอกคออย่างดีนะคะ เขามีเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ เขาก็มีเพื่อนแล้วก็หยอกกัน โอ้โห ดีใจนะคะ นั่นนั่นนั่น กำลังซนกำลังดื้อนะคะ ก็มานอนแถวร่มไม้นี่แหละค่ะ <coughs> มะม่วงปีนี้นะกำลังออกดอกนะคะ กำลังออกดอกก็มี สุกแล้วก็มีนะคะ มะม่วงป้าคำใสเนี่ย ก็เหมือนกับว่า ต้นลำไยก็โตแล้วนะคะนี่ มาแป๊บเดียว ก็มันเกิดจากเมล็ดนะคะลำไยเนี่ย ก็มาดูก่อนเนาะ ตะไคร้นี่ก็ไม่มีใครรดนะคะเนี่ย ต้นหนึ่งไปไหนเนาะ เสาอันนี้เห็นสามต้น ธรรมดามันสี่ต้นนะคะ ไม่รู้มันไปไหนหนึ่งต้น <coughs> เสาสามต้น เหลือสี่ต้น เสาสี่ต้น เหลือสามนะคะ ไม่รู้มันหายไปได้ยังไง ก็สะอาดสะอ้านดี เสื้อผ้าก็ โอ้ย กราบปู่ก่อน ท่านปู่เอ้ย ท่านปู่พระฤาษีเอ้ย พังหมดแล้วเนาะ บ้านก็ สาธุ สาธุ ท่านปู่ น้ำก็ไม่มีแล้ว นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านปู่ปกปักรักษานะคะ วันนี้ก็จะเอานั้นมาถวาย น้ำแดง น้ำเขียว น้ำแดงมาถวายเด้อ ลูกมาแล้วนะคะ ว่าจะทำอันนี้ให้ใหม่อยู่เนาะ เดี๋ยวเอาไม้มาตีใหม่นะคะ ทำแล้วก็มีบันไดด้วย ปกปักรักษาเด้อปู่เด้อ ลูกมาแล้ว ก็จะกลับตอนเย็นนั่นแหละ หน่อไม้ก็กำลังออกนะคะ เขาเอามากินแล้ว ก็แกงหน่อไม้ด้วย บ้านก็ไม่ได้มาอยู่นะคะเนี่ย มันสกปรก สามต้น ธรรมดามันสี่ต้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยว เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
ได้ฮอดแล้ว เรารีบไปสั่งล่วงหน้าก่อน
และได้จากปิง ไม่ได้ฮอดปิง